หลังจากที่ได้ลองเล่นกันเมื่อกี้แล้วนะครับตัวผมเองคิดว่าผมเนี่ยเริ่มมีกลยุทธ์แล้วเล่นตีใส่ต่ำเล่นรับใส่สูง เหตุผลง่ายๆเลยทำไมต้องเล่นตีใส่ต่ำเล่นตีใส่ต่ำมันคือการเตะตัดขาหรือเป็นการงัดเสยขึ้นก็ได้ถ้าเราสามารถไปปะทะหรือ attack บริเวณตรงโคนตรงนี้ได้ครับจะทำให้เบย์เบลดคู่ต่อสู้เนี่ยเสียเสถียรภาพก็คือหยุดหมุนได้ง่ายคราวนี้ถ้าเรามาดูปัจจัยต่อมาคือส่วน ratchet ผมจะเลือกตัวที่ ratchet มีตุ่มแค่ตุ่มเดียวหรือไม่ก็ไม่เกินสองตุ่มก่อน
อันนี้ก็เป็น สี่หกศูนย์ ครับสี่หกศูนย์
ผมขอเอาตุ่มน้อยๆเพื่อจะได้ฟาดแรงๆตามที่ผมคำนวณมา
ได้แล้วก็จะเป็น หนึ่งหกศูนย์ ครับ
หนึ่งหก ไอหัวเดียวเนี่ยแหละครับเวลาหมุนทีเนี่ยบอกเลยว่าโมเมนต์ความเฉื่อยเยอะเลยเพราะว่าน้ำหนักหรือแรงเหวี่ยงส่วนใหญ่จะมากระจุกอยู่ที่ตรงนี้ บิดข้างล่างเนี่ยเป็นตุ่มแบนๆมันจะมีพื้นที่ในการรับแรงเยอะขึ้นพอมันมีพื้นที่ในการรับแรงเยอะขึ้นมันก็อาจจะเสียเสถียรภาพไปแต่ตัวฐานแบบนี้เวลามันฟาดทีนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเบเบดแตก
Three two one go shoot อ้าว burst
เฮ้ย อันนี้คือผมชนะไปเนี่ยเหมือนเตรียมแต่ของจริงนะครับ